วันนี้เอาเพลงมาฝากหลายเพลงใช่ไหมครับ
ก็เท่าเดิมครับพี่เอครับผม
ได้ครับน้องเจไม่ต้องร้องเยอะก็ได้แฟนๆบอกว่าเดี๋ยวขอให้แจกลายเซ็นกับเสื้อที่ไปทำบุญอีกแล้วค่ะ
อ่าทำบุญเหรอครับผมใครไปทำบุญครับ
ทำบุญด้วยการนี่ซื้อเสื้อแล้วพอดีพี่เอบอกว่าเรามีเสื้อที่แบบว่าไอ้นี้
อ๋อได้ครับผม ครับ
ก่อนร้องเพลงนะครับพอดีน้องเจมส์เหนื่อยมา
อ๋อครับผม
มีเสื้อที่พี่เอทำขึ้นมาแบบว่า
นี่
ไปเอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยครับไปช่วยเหลือที่ทำบุญกฐินวัดทอนหงส์ที่เราจะไปกัน
ที่เรากำลังจะไปกันใช่ไหมครับ
ใช่วันที่31นี้อย่างเนี้ยครับนะครับ
ครับพี่เอ ได้ครับผม
ครับ
ก็ยังไงวันนี้ผมก็ดีใจมากครับพี่เอเพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาร้าน
ครับ
Let's Store ใช่ไหมครับ
Let's Store ในน้องเจมบอกเสียงนี่ครับ
Let's Store
Let's Store
Let's Store
มาจากภาษาอังกฤษแปลว่า
yes
คือคำว่าสตอเนี่ยสตอเนี่ยมาจากคำว่าไม่ใช่สตอแหละนะแบบว่าสตอเนี่ยน้องเจมส์รู้บอกว่าสตอคืออะไร
<laughs> ไปสตอกันดีกว่า สตอรี่ ไม่รู้ครับผม
สตอเป็นอาหารใต้นะครับทุกคนจะต้องกินสตอคือสตอเป็นฝักยาวๆครับน้องเจมส์
ครับ
เป็นเม็ดเขียวๆน้องเจมส์ชอบกินสตอ
ใช่
ใช่เนี่ยครับแล้วเวลาเราตั้งชื่อร้านอาหารใต้พี่เองก็แบบว่าเอ๊ะมันคิดยังไงอาหารใต้ที่จะให้มันดูแบบทันสมัยขึ้นมาอย่างเงี้ย
ทันสมัย international
แล้วเราชอบพูดคำว่า let's go
let's go
let's go อย่างเงี้ ย
let's go
เราก็เลยรู้สึกว่าเอาคำว่า let's แล้วก็ตัด go ออกไม่ต้องออกไปอย่างเงี้ยให้ไปใส่สตอแทน
แล้วก็ใส่ สัตต่อ
ก็เลยกลายเป็นคำว่า
Let's store
let's store น้องเจมพูดภาษาใต้ได้ไหมครับ
พูดไม่ได้ครับผม
น้องเจมลองพูดตามพี่เอนะครับ
ได้ครับพี่เอครับ
แหลกสตอ
Let's store
อะ
Let's store เอ้ยนี่ครับผมนี่
ใช่วันนั้นที่ไปทานด้วยกันอ่ะอีกครั้งครับแหลกสตอ
Let's store
เห็นไหมครับแค่พูดแค่นี้ก็กลายเป็นคำว่า let ลูก let คือภาษาใต้คำว่า let let คือลูกอะค่ะคือลูกสตอเข้าใจว่า
อ๋อโอเค
let ภาษาอังกฤษก็คือแปลว่าlet's
ครับ
ไปจอยกันเนี่ยนะค่ะ
ครับผม
แต่ภาษาใต้คำว่า let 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 สตอก็คือเหมือนฝักตอสตอมันเป็นฝักใช่ไหมครับแล้วเราเอามาแค่1
ครับ
เม็ดเนี่ยค่ะเขาเรียกว่า
ครับ
let สตอ
โอเคครับผมเข้าใจแล้ว
โอเค นะครับ
มันมีที่มาที่ไปใช่ไหมครับมีความรู้นะครับผม
ใช่พี่เอกก็แต่งเป็นเรื่อง
เนี่ยแค่คำว่า Let's Store เนี่ยมีความรู้มากนะเป็นทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยกลางแล้วก็ภาษาใต้ด้วย
ใช่ภาษาใต้ใช่
นะครับ
นะครับอย่างนั้นวันนี้ ใครอยากฟัง